ปางศิลาทองมีเรื่องเล่าครั้งเก่าก่อน อนุสรณ์สรรสร้างทางศึกษา นำบทกลอนขานขับจับอุรา เป็นที่มาสืบสานตำนานการ เดิมเริ่มแรกแยกมาจากคลองขลุง ร่วมกันมุ่งสร้างเสริมเพิ่มแก่นสาร ผู้คนล้วนมีน้ำใจใสเบิกบาน ล้อมถิ่นฐานปางศิลาทองของพวกเรา ปางตาไวเลื่องลือแม่วงงาม สมดั่งนามงามพงไพรไหลขุนเขา เป็นที่มาคำว่าปางอำเภอเรา หวังเก็บเอาความปรองดองคล้องใจกัน โมโกจูสูงสุดกู่เสียดปลายฟ้า ก่อนขึ้นมาผ่านช่องเย็นต้องแข็งขัน เที่ยวแม่วงผาทอยนางเย็นทั่วกัน สุขดั่งฝันฝังจิตติดตรึงตรา มีศิลาคือที่มาของหินดาด ก้องประกาศหมู่บ้านเด่นเป็นสง่า ทั้งอีสานคนเมืองเหนือต่างพึ่งพา ผูกพันมาสรรสร้างสามัคคี งานฝีมือเลื่องชื่อคือผ้าไหม ความสดใสสดสวยด้วยหลากสี ทั้งบ้านเล็กในป่าใหญ่ชาวเขามี ประเพณีชนเผ่าตราตรึงใจ โพทองพืชพันงามนามโดดเด่น แหล่งนี้เป็นอู่ข้าวได้อาศัย ความพอเพียงเพียงพอหล่อเลี้ยงใจ สมดังได้คำว่าทองของปางศิลา ทั้งโพทอง ปางตาไว และหินดาด ร่วมประกาศความเป็นหนึ่งให้ถามหา ผู้คนร่วมรวมใจใฝ่พัฒนา ปางศิลาทองชื่อก้องกังวานไกล